และในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการเป็นทริกเกอร์ขั้นเทพกันนะครับ การเป็นทริกเกอร์ขั้นเทพนั้นเป็นขั้นตอนที่ สาม ที่เป็นขั้นสุดท้ายของการเป็น Mini World Pro นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เคยพูดไปแล้วว่าทริกเกอร์ขั้นเทพเปรียบเสมือนโปรแกรมเมอร์ที่ทำงานอยู่ในสตูดิโอเกม ดังนั้นบทบาทหลักของการเป็นโปรแกรมเมอร์ในสตูดิโอเกมก็คือการเขียนโค้ด แต่ในที่นี้ Mini World เราจะไม่ได้ให้คุณเขียนโค้ดในช่วงแรกๆหรอกนะ เราจะพูดถึงมันในครั้งหน้า ขั้นตอนนี้คุณจะได้เรียนรู้การใช้ทริกเกอร์ใน Mini World ทริกเกอร์นั้นเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้โลกของคุณมีตรรกะ ซึ่งมันคือสิ่งที่ช่วยให้คุณสร้างเกมประเภทต่างๆ ได้ทุกประเภทภายในเกม Mini World ในทริกเกอร์นั้นจะมี สาม ขั้นตอน ลำดับในการใช้ตรรกะของเกมใหม่ๆใน Mini World คือเหตุการณ์ เงื่อนไข และการแสดงผล เหตุการณ์คือเมื่อบางสิ่งเกิดขึ้น เงื่อนไขคือเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เราจะตรวจสอบว่ามีอะไรจริงหรือไม่ และสุดท้าย ถ้าหากตรงตามเงื่อนไข เราก็สามารถตั้งค่าภายในการดำเนินการที่จะทำ เราจะมายกตัวอย่างสั้นๆกันว่าทริกเกอร์นั้นทำงานอย่างไร สมมุติว่าเหตุการณ์คือ เมื่อผลการสอบของคุณออก เรามีเงื่อนไขว่า หากได้คะแนนสอบมากกว่า เก้าสิบ คะแนน จากนั้นคุณจะสามารถซื้อ PlayStation ไฟว์ ได้ ดังนั้นลำดับของ สาม ขั้นตอนนี้จึงสำคัญมาก คุณต้องเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ก่อน จากนั้นคุณสามารถตั้งค่าว่าจะมีเงื่อนไขหรือไม่ และสุดท้ายคุณต้องกำหนดการดำเนินการเพื่อให้บางสิ่งนั้นเกิดขึ้น ถ้าไม่ ทริกเกอร์ของคุณจะไม่ทำอะไรเลย นอกจากนี้ยังมีอีก สอง ระดับที่มีให้เลือกต่อจากทริกเกอร์ขั้นเทพ ที่คุณจะได้เรียนรู้เพิ่มอีก หนึ่ง ก็คือตั้งพื้นฐานทริกเกอร์จากผู้เล่น และ สอง จะเป็นการตั้งพื้นฐานทริกเกอร์จากเวลา ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า เพื่อสอนให้เรียนรู้เกี่ยวกับทริกเกอร์ทั้งสองประเภทนี้